สวัสดีค่ะทุกคนจ้าจ้าหขามาพบกันกันกบส่อง Family Channel นะครับวันนี้พี่เฟยหงช่วยสอนคุณแม่พูดภาษาจีนแนะนำตัวเองได้ไหมคะได้ครับง่ายมากๆเลยนะครับเดี๋ยวพูดตามเลยนะครับโอเคค่ะหัจเจ้านกหัจเจ้านกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ชาชาครับวัวเจ้าเจ,จ,จ,จ้านกนกวอเจ้านกวอเจ้านกโอเคครับแปลว่าฉันชื่อนอกนะครับวอจริงเหรียเออหมอ่าายุเท่าไหร่นะออถามทำไมล่ะคะจะให้บอกอายุตัวครับ อายุสิบแปดค่ะ。Okay，นะครับ，สิบแปดก็สิบแปดนะคะ。我今年十八岁。我今年十八岁。我我今年今年十八。 s, <S ิบแโอเคครับแปลว่าอะไรคะแปลว่าปีนี้ฉันสิบแปปีนี้นฉันอายุ18นะคะอายุสิบแปดขวบเด็กๆด็กผมเป็นคนไทยทยแปลว่า ฉันเป็นคนไทยนะครับฉันเป็นคนไทยงั้นหมอมา้าอายุ18ทํางานหรือ,อยังครับอายุ18หมอม้าทํางานแล้วสิคะทําไมหล่ะคะงั้นสมมุติว่าหมอม้าเป็นคุณครูแล้วกันค่ะอือก็เหมาะนะครับเพราะว่าดีเก็บืึโอเคครับ 我的职业是一名老师。考一题呐，我我，的的职业职业是是一名一名老师。 ล่ชื่แปลว่าฉันทำงานเป็นครูนะครับอืค่ะแต่ถ้ายังเรียนอยู่ก็บอกว่าอ I'm a s t u เ e ิ t แปลว่าฉันเป็นนักเรียนนะครับ ถ้ายัางเรียนอยู่ก็จะให้แนะนำว่าอยู่โรงเรียนไหนนะครับวใจ T S I S กวอจีเชียเชแปลว่าฉันอยู่โรงเรียน T S I S นะครับพูดอีกครั้งได้ไหมคะหม่อม้าฟังแล้วมันเร็วไปอะคะ่ะได้ครับวใจ T S I S กวอจีเชียช คุณนะคะคุณคือถ้าเรียนอยู่ก็บอกด้วยนะครับว่าเรียนอยู่ชั้นอะไรนะครับ่ใจวานนแลแปลตอนนี้อยู่ชั้นป .4 นะครับ แล้วถ้าเราอยากจะบอกว่าเราชอบทำงานอดีเลกอะไรชอบเล่นกีฬาอะไรชอบทานอาหารอะไรหรือชอบเ<อ>ลนภาษาก่อนนะเขาบอกว่าทำไมอะคะจะยเย็นก่อนครับทำไมอะคะคิดว่าเราฝึกแค่นี้กันก่อนนะครับเป็นไงบ้างครับเด็กๆภาษาจีนง่ายเหมือนทุกฝางมือเลยใช่ไหมครับงั้นคลิปหน้าพี่เฟยหงต้องสอนหมอบมามาพูภาษาจีนว่าชอบอะไรไม่ชอบอะไรด้วยนะคะได้เลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับฝั่อง Family Channel ด้วยนะครับงั้นวันนี้เรา2คนลาไปก่อนใจเใจเ